ภาษี สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับน้องๆ ทราบไหมครับว่าสถานที่ต่างๆที่รัฐบาลได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชน น้องๆรู้ไหมครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง และสิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากภาษีประชาชนอีกด้วยนะครับ เอ๊ะ คำว่าภาษีมันคืออะไรนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับสถานที่ต่างๆที่เราได้ใช้ประโยชน์กันอย่างไรบ้าง วันนี้พี่มีคำตอบครับ เราไปติดตามกันเลย
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนอื่นขอถามน้องๆก่อนนะครับว่าน้องๆทราบไหมครับว่าสถานที่ต่อไปนี้สถานที่ใดเป็นสถานที่ที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชนบ้าง ห้างสรรพสินค้า สวนสนุก ถนน โรงเรียน เอาล่ะครับเมื่อน้องๆตอบคำถามกันครบแล้วอาจจะตอบถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรนะครับ เราไปดูคำตอบจากการทบทวนเรื่องสินค้าและบริการที่รัฐจัดหาให้กันครับ จะได้เป็นการทบทวนและช่วยให้น้องๆเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นที่สำคัญจะเป็นความรู้จากคำถามที่ได้ถามน้องๆอีกด้วยนะครับ
ทั้งโรงพยาบาล หมอ ตำรวจจราจร รถไฟ ไฟฟ้า และน้ำประปา ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดหาเพื่อให้บริการกับประชาชนในการอำนวยความสะดวก และเพื่อคุณภาพในการดำเนินชีวิตที่ดีของประชาชนด้วยค่ะ ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่รัฐบาลนำมาสร้างให้กับเราก็มาจากเงินภาษีของเรานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันต่อเลยค่ะ
ช่วงเช้าวันหยุดพ่อและพลอยไปวิ่งออกกำลังกายกันที่สวนสาธารณะ
คุณพ่อคะเช้านี้อากาศดีจังเลยค่ะ หนูรู้สึกสดชื่นจังเลย
ใช่ลูกก็เพราะว่าวันนี้อากาศดีพ่อเลยชวนพลอยออกมาออกกำลังกายยังไงจ๊ะ
คุณพ่อคะสวนสาธารณะนี้ใครเป็นคนสร้างขึ้นมาเหรอคะ
สวนสาธารณะเนี่ยเป็นของส่วนรวมนะลูกนะทุกคนสามารถมาใช้บริการได้แล้วเงินที่นำมาสร้างก็เป็นเงินภาษีของเรานี่เองแหละ อะน้องๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าภาษีคืออะไร ภาษีก็คือเงินที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศให้ดีขึ้นนั่นเองครับ
ภาษีล่ะคะ แล้วภาษีคืออะไรคะ
พ่อจะอธิบายให้ฟังนะภาษีก็คือเงินที่รัฐเรียกเก็บจากคนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือนิติบุคคลเพื่อให้เข้าใจง่ายก็คือคนที่มีอาชีพนั่นเองนะที่รัฐบาลเรียกเก็บเงินในส่วนนี้ก็เพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆและที่สำคัญพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นจ้า
เอ๊ะแล้วพลอยต้องเสียภาษีไหมคะ
พลอยยังไม่มีรายได้ไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นแค่นักเรียนก็ยังไม่ต้องเสียภาษีจ้า
แล้วเงินภาษีนำไปทำอะไรบ้างล่ะคะ
เงินภาษีที่เราจ่ายไปรัฐบาลจะนำไปมาสร้างสะพาน สร้างถนน สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ระบบไฟฟ้า สวนสาธารณะที่เรานั่งเล่นอยู่นี่ก็สร้างมาจากเงินภาษีนะ ยังมีอีกมากมายเลยนะที่สร้างมาจากเงินภาษีของประชาชนน่ะ ไว้ถ้าที่ไหนที่สร้างมาจากเงินภาษีบ้างพ่อจะชี้ให้ดูตอนเราเดินกลับบ้านกันนะ
ดีค่ะคุณพ่อ และพลอยจะไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังด้วยนะคะ
จ้า
เงินภาษีที่รัฐบาลเก็บได้นะคะ จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน เช่นใช้พัฒนาประเทศในด้านต่าง ๆ ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสะดวกสบาย โดยการนำไปสร้างสะพาน สร้างถนน สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล สร้างระบบไฟฟ้า รวมทั้งนำไปสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ อย่างที่ชุมชนของเรามีใช้กันนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เงินภาษียังนำไปให้บริการดูแลความปลอดภัย นำไปช่วยในเรื่องของการศึกษา และการรักษาพยาบาลค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้น้องๆสะดวกสบายมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกันด้วยค่ะ